วิธีทำหมูแดดเดียวเจ เราเริ่มจากใช้โปรตีนถั่วเหลืองตัวจัมโบ้ตัวนี้นะครับวิธีการก็คือนำไปแช่น้ำให้นิ่ม เสร็จแล้วนำมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆบางๆนะครับ หลังจากนั้นนำไปตากแดดให้แห้ง ใช้เวลาตาก 1 วัน เราก็จะได้โปรตีนที่พร้อมจะนำมาทำหมูแดดเดียว ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะมาแนะนำถึงเรื่องของวัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆ ที่ใช้ปรุงในการทำหมูแดดเดียวนะครับ ตัวแรกก็คือน้ำตาลปี๊บนะครับ เราใช้น้ำตาลปี๊บปริมาณ 200 กรัมนะครับ ใช้น้ำตาลทรายปริมาณ 100 กรัม ผงปรุงรส 50 กรัมนะผงพะโล้ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็งาขาวคั่วตามด้วยพริกไทยป่น ขั้นตอนต่อไปผมจะนำโปรตีนถั่วเหลืองที่เราตากแดดนะครับ แล้วก็แห้งเสร็จเรียบร้อยนำไปทอดได้เลย เราจะต้องตากให้แห้งนะครับ ตากให้แห้งสนิทแล้วจึงนำมาทอดนะครับ ถ้าตากแล้วไม่แห้งนะครับ มาทอดมันจะอมน้ำมันนะครับ มันจะอมน้ำมันนะครับ อันนี้ก็คือตัวโปรตีนที่ตากเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็นำมาทอดให้พอเหลืองกรอบนะครับ ไม่ต้องทอดนานทอดให้แค่พอเหลืองกรอบ หลังจากที่ทอดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็นำขึ้นมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน หลังจากนั้นจะเป็นการเคี่ยวน้ำตาลนะครับ ในกระทะเราเปิดไฟเปิดแก๊สไฟเบาๆนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลปิ๊บเคี่ยวน้ำตาลให้ละลายนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่วัตถุดิบต่างๆ เครื่องปรุงต่างๆนะครับ ใส่เข้าไปทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลทรายนะครับ ผงปรุงรส แล้วก็ผงพะโล้นะครับ แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ จนละลายนะครับ ให้น้ำตาลปิ๊บละลาย หลังจากที่เราเคี่ยวน้ำตาลปิ๊บนะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ละลายรวมกันเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราเพิ่มน้ำนะครับ เพิ่มน้ำเข้าไปในอัตราส่วน 200 ml นะครับ ทยอยใส่เข้าไปเรื่อยๆ จนหมดนะครับ ใส่น้ำเพื่อที่จะให้ตัวโปรตีนที่เราจะนำมาคลุกนะครับ ให้มีความชุ่มน้ำนะครับ ความยากของการทำหมูแดดเดียวนะครับ ก็คือการที่จะทำให้ตัวหมูแดดเดียวนั้นมีเนื้อนุ่มนะครับ เนื้อนุ่มและก็ไม่แข็งนะครับ และก็ไม่กรอบให้มีรสสัมผัสแบบกลางๆนะครับ ถ้าเราไม่ใส่น้ำเนี่ยมันเวลาเราคลุกเข้าไปเนี่ยนะจะทำให้ตัวโปรตีนเนี่ยแข็งนะครับ แข็งกระด้าง หลังจากที่เราใส่ตัวโปรตีนเข้าไปแล้วนะครับ ก็คลุกนะครับคลุกแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยนะครับ แล้วก็คลุกตัวโปรตีนเข้ากับเครื่องปรุงรสให้เข้ากันทุกส่วนนะครับ หลังจากนั้นให้นำงาขาวคั่วนะครับ งาขาวคั่วใส่เข้าไปในการปรุงรสครั้งสุดท้ายนะครับ หลังจากที่เราปิดแก๊สเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ใส่งาขาวคั่วเข้าไปได้เลย ความยากของการทำหมูแดดเดียวนะครับ ก็คือเรื่องของการทำให้ตัวรสสัมผัสของตัวหมูแดดเดียวนะครับ มีรสสัมผัสแบบกลางๆนะครับ ไม่แข็งจนเกินไป และก็ไม่เหนียวจนเกินไป เพราะฉะนั้นแล้วขั้นตอนและวิธีการต่างๆ รวมทั้งวัตถุดิบจะต้องพอเหมาะพอดีตามที่ผมได้แนะนำไป หลังจากที่คลุกเคล้าส่วนต่างๆเข้ากันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ตักขึ้นมาพักไว้นะครับ ตักขึ้นมาใส่ภาชนะของเราได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนี่ก็คือหมูแดดเดียวนะครับ ในปริมาณ 1 กิโลกรัมนะครับ เราจะใช้โปรตีนถั่วเหลืองนะครับตัวจัมโบ้นะครับ แช่น้ำให้นิ่ม แล้วก็นำมาหั่นนะครับ หั่นเสร็จแล้วก็บีบน้ำออกแล้วนำไปตาก หลังจากที่เรานำมาปรุงรสเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้หมูแดดเดียวในปริมาณ 1 กิโลกว่าๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ และนี่ก็คือหมูแดดเดียวเจนะครับหลังจากนั้นนะครับ ถ้าเราจะนำไปจำหน่ายนะครับนำไปจำหน่ายหรือนำไปขายแพ็คถุงเนี่ยนะครับ เราก็ใส่ถุงขนาด10คูณ14 ก่อนที่จะแพ็คถุงก็เพิ่มความหอมให้กับตัวหมูแดดเดียวโดยการใส่พริกไทยป่นเข้าไปนะครับ ใส่พริกไทยป่นเข้าไปแล้วก็ทำการคลุกอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะนำไปใส่ถุงแพ็คขายนะครับ เราก็จะสามารถแพ็คถุงขนาด 10คูณ14 ได้ปริมาณ 30 ถุงเลยทีเดียว เราสามารถแพ็คใส่ถุงเล็กนะครับขนาด 10ถึง14 เซนติเมตรนะครับใส่แพ็คถุงถุงละ 60ถึง70 กรัมนะครับได้ 30 ถุงนะครับสามารถขายในราคา 20ถึง25 บาทนะครับเป็นหมูแดดเดียวแบบพร้อมรับประทานได้เลย ส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับใช้วัตถุดิบอะไรอัตราส่วนเท่าไหร่นะครับต้นทุนเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่ราคาขายเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะเขียนรายละเอียดใต้คลิปนี้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเสร็จเรียบร้อยและนี่ก็คือหมูแดดเดียวสูตรสร้างอาชีพโดยพ่อครัวสั้นสี่แล้วพบกันใหม่ในคลิปเมนูต่อไปครับผมสวัสดีครับ